ประกาศด่วนล่าสุดนะครับฝนก้อนใหญ่กำลังหักลำเข้าไทยเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับซึ่งในวันนี้วันที่14เป็นวันวาเลนไทน์ ทุกคนน่าจะอยู่บ้านและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สดใสและความรักที่อบอุ่นนะครับ โดยสภาพอากาศตั้งแต่วันที่14จนถึงวันที่18กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ไทยเราอากาศร้อนในตอนกลางวันเพราะว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่อยู่ในบ้านเราเขาออกไป เมื่อเขาออกไปแล้วความกดอากาศต่ำหรือว่าพวกเส้น1,010พวกนี้แหละครับเขาจะขยับขึ้นมาปกคลุมในบ้านเราทำให้ไทยเราตอนกลางวันอากาศร้อน ส่วนตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นเพราะว่าลมตะวันตกเขาจะนำความเย็นจากหิมาลัยเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยทำให้ตอนเช้าเย็นตอนกลางวันร้อนและไม่มีฝนในช่วงนี้สภาพอากาศก็จะนิ่ง และฝุ่น PM 2.5 ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ไทยเราสภาพอากาศแปรปรวนมากๆนะครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นเขาจะลงมาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยเรา แล้วมวลอากาศเย็นดังกล่าวมาพบกับความร้อนที่มีอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยเมื่อ 2-3 วันก่อน ดังนั้น 19 จนถึง 24 กุมภาพันธ์สิ่งที่เกิดแน่ๆก็คือแนวปะทะอากาศลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้เขาจะมีกำลังแรงแล้วตวัดเป็นลมใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยขยับขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน จะทำให้ไทยเรามีความชื้นและเกิดแนวปะทะอากาศมากไปกว่านั้นอีกลมระดับบนมีการพัดยกตามลูกศรเมื่อมีการพัดยกแบบนี้มันก็จะต้องเหนี่ยวนำให้เกิดฝนอีกแน่นอนดังนั้น 19 จนถึง 24 กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ไทยเรามีฝนตกและหนักสุดๆก็จะอยู่ประมาณ 20 ถึง 24 นะครับ สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์อากาศแบบสั้นๆทุกคนน่าจะเข้าใจและหากคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับก็สามารถกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยผมจะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องสภาพอากาศแบบนี้ทุกๆวันมานำเสนอนะครับขอบคุณครับ